บันทึกไทยเบฟหน้านี้ นิดนิด Weekend 4
Niche Niche Weekend Market ค่ะ
ช้อปปิ้งท่ามกลางธรรมชาติในบรรยากาศอันร่มรื่น ชิมอาหารโฮมเมด ชมสินค้าเกษตรจากฟาร์มออร์แกนิก แล้วเสพงานอาร์ต ผลงานแฮนด์เมดหลากไอเดีย พร้อม enjoy ไปกับดนตรีสด บริษัทประชารัฐรักสามัคคีนครราชสีมา วิสาหกิจเพื่อสังคม จำกัด และบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมจัดงานตลาดนัดนิดนิดครั้งที่ 4 ภายใต้แนวคิด Heart Made Handmade ทำด้วยใจ ทำด้วยมือ ณ ซานโตชา Health and Lifestyle Resort เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา
ตลาดนิดๆของเรานะคะ ก็โชคดีมากที่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างไทยเบฟอะค่ะ คอยดูแลเรามาเรื่อยๆ แล้วในปีนี้ค่ะ มันดีงามมากที่เราได้มาเจอกัน เพราะว่าสิ่งที่เราทำก็ตรงกับสิ่งที่ประชารัฐรักสามัคคีโคราชกำลังให้ความสนใจและให้ความสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชิงท่องเที่ยว การเกษตรออร์แกนิก และการแปรรูปสินค้า
ภายในงานนอกจากจะมีการจำหน่ายสินค้าแล้ว ยังมีการเสวนาเกษตรอินทรีย์ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ความรู้และการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตของตน
โครงการนิดๆเนี่ยเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็จัดในปลายเดือน เป็นสัปดาห์ปลายเดือนของต้นปี วันนี้เราก็มีทำตลาดเล็กๆ อย่างนี้ขึ้นมาเป็นนิดๆเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้กับจังหวัดเราแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับ
ไทยเบฟร่วมขับเคลื่อนชุมชน สนับสนุนผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตร ส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าสินค้า สู่การพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ให้มั่นคงยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน